สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการล้างจมูกด้วยน้ำเกลือครับ การล้างจมูกด้วยน้ำเกลือ เป็นการชำระล้างเอาสิ่งสกปรกที่เกิดจากการอักเสบภายในโพรงจมูกออกไป อีกทั้งยังช่วยลดจำนวนเชื้อโรคของเสีย และสารก่อภูมิแพ้ได้อีกด้วย สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ล้างจมูกมีเพียงแค่2อย่างเท่านั้นครับ คือ น้ำเกลือและกระบอกฉีดยา สำหรับผู้ใหญ่แนะนำให้ใช้ในขนาด 20 ถึง 50 ซีซี และสำหรับเด็กแนะนำให้ใช้ในขนาด 10 ซีซี สำหรับการล้างจมูกสามารถทำได้บ่อยๆ โดยไม่เป็นอันตราย หรือจะทำวันละ 2-3 ครั้งก็ได้ครับ ใช้กระบอกฉีดยาดูดน้ำเกลือ นำปลายกระบอกฉีดยาใส่เข้าไปในรูจมูกข้างที่จะล้างเล็กน้อย แล้วกั้นหายใจ ดันกระบอกสูบของกระบอกฉีดยาเบาๆ ให้น้ำเกลือไหลเข้าไปในรูจมูกอย่างช้าๆ ควรล้างจนกว่าจะรู้สึกว่าจมูกโล่ง หรือล้างจนกว่าน้ำเกลือที่ออกมาจากจมูกจะมีลักษณะใส เมื่อเสร็จแล้วให้สั่งน้ำมูกหรือน้ำเกลือที่ค้างอยู่ในโพรงจมูกได้ตามปกติ และล้างอุปกรณ์ให้สะอาด หากมีข้อสงสัยเรื่องยา สามารถโทรสอบถามได้ที่โรงพยาบาลSIKARIN 1728 ต่อแผนกเภสัชกรรมครับ โรงพยาบาลSIKARINเคียงข้างคุณทุกช่วงของชีวิต